This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ทุกท่านครับเรามาฟังพอดแคสต์เราชมสตรีมมิ่งแบบนี้ได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเรามีพลังงานและนั่นก็คือพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับดังนั้น 8 Minute History ซีรีส์นี้และก็ episode นี้นะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของกิจการเรื่องของไฟฟ้านั่นเองนะครับก็คือในซีรีส์ที่มีชื่อว่าย้อนรอยกิจการไฟฟ้าในประเทศไทยถ้าเกิดท่านจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้เลยในซีรีส์นี้ของเราก็คือซีรีส์ย้อนรอยกิจการไฟฟ้าในประเทศไทยนี้เนี่ยใน episode ที่ 1 และ episode ที่ 2 ครับเราได้มีการไล่เลียงเส้นทางของการวางรากฐานระบบไฟฟ้าในประเทศไทยครับตั้งแต่การเข้ามาของไฟฟ้าในสมัยของรัชกาลที่ 5 ไปจนทั้งถึงโครงสร้างแล้วก็ระบบส่งไฟฟ้าที่ส่งผลนะครับต่อการสร้างเสริมเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตท่านลองคิดดูนะครับว่าโลกยุคที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมโลกยุคที่จะต้องมีการเติบโตทางเศรษฐกิจถ้าเราไม่มีพลังงานถ้าเราไม่มีไฟฟ้าใช้เราจะเติบโตได้อย่างไร ทีนี้มาถึง episode นี้ครับเราจะขยับเลนส์ให้ถอยออกมาให้กว้างขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเราไปดูว่าสิ่งที่เรียกกันว่าโรงไฟฟ้านะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวใจของตัวระบบไฟฟ้ามีการจ่ายไฟฟ้าให้กับทั้งบ้านก็ดีภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมได้ใช้นี้เนี่ยมีวิวัฒนาการอย่างไรเราไล่กันมาตั้งแต่ยุคแรกเลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ครับหลายคนบอกว่าไฟฟ้ามันมาจากไหนมันต้องมีสารตั้งต้นก่อนนะครับและยุคแรกๆของสารตั้งต้นที่เราเอามาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าก็คือเรื่องของตัวพลังงานฟอสซิลเนี่ยแหละครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเลยซึ่งมีการใช้พลังงานนิวเคลียร์รวมถึงหาแนวทางใหม่ๆในอนาคตกันอีกด้วยทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงจุดเริ่มต้นนะครับของโรงไฟฟ้าอันเป็นศูนย์กลางในการที่จะจ่ายไฟฟ้าให้กับครัวเรือนได้ใช้ให้กับภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมได้ใช้นี้เนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปครับในช่วงศตวรรษที่ 19 เอาเป๊ะๆเลยในปี 1831 นะครับจำได้ไหมครับว่าณเวลานั้นเราจะเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย ว่ามนุษย์เรานั้นสามารถที่จะมีการผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ได้และนั่นก็เกิดมานะครับจากการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะยิ่งเลยไมเคิลฟาราเดย์ซึ่งเป็นชาวอังกฤษนี้เนี่ยนะครับโดยที่ตัวเขาเองได้มีการทำ electromagnetic dynamo ก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขึ้นมานะครับในปี 1831 โดยตอนนั้นก็ทำที่ราชสมาคมหรือว่า Royal Society อันเป็นสมาคมของนักวิทยาศาสตร์ในอังกฤษนั่นเองนะครับณเวลานั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นของการแปลงเชื้อเพลิงให้กลายมาเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยที่มีการอธิบายนะครับว่ามันมาจากหลักการการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าต่อมาเองนะครับก็มีคนเริ่มต้นคิด มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จริงครับแต่มนุษย์เราจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถที่จะส่งกระแสไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยนะครับไปสู่บ้านเรือนไปสู่ธุรกิจและไปสู่อุตสาหกรรมได้ หนึ่งในบุคคลสำคัญเลยนะครับที่สามารถที่จะทำได้ก็คือโทมัสแอลวาเอดิสันเราคงจะจำกันได้นะครับใน episode ที่ว่าด้วยเรื่องของสงครามกระแสไฟฟ้า วันนายคนนี้แหละครับโทมัสแอลวาเอดิสันเป็นผู้ที่มีการพัฒนาการไส้ของหลอดไฟฟ้า จากเดิมใช้ได้เนี่ย1หลอดนะครับแค่ 6 ชั่วโมง มีการพัฒนาไส้หลอดและสามารถใช้ได้นานถึง 2,000 ชั่วโมง แต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับ บุคคลซึ่งเป็นเจ้าของฉายาที่มีชื่อว่าพ่อมดแห่งเมนโลพาร์คเพราะเขามีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆเนี่ยมากมาย แล้วก็เป็นเจ้าของสิทธิบัตรเนี่ยเป็นร้อยฉบับเลยนะครับโทมัสแอลวาเอดิสันครับ เริ่มต้นคิดอย่างนี้ เราจะต้องมีระบบในการจ่ายไฟฟ้าให้กับบ้านเรือนได้ใช้ครับ และในปี 1882 ครับโทมัสแอลวาเอดิสันได้มีการเปิดโรงไฟฟ้าที่ Pearl Street Station ที่นิวยอร์กครับ โดยตอนนั้นถามว่าแล้วอะไรเอ่ยที่เป็นสารตั้งต้นในการผลิตไฟฟ้า ตอนนั้นเราใช้ถ่านหินนะครับเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็จ่ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าในชุมชนเล็กๆ แต่ตอนนั้นคำว่าชุมชนเล็กๆ เป็นชุมชนไฮโซนะครับ แล้วบ้านแห่งหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ที่ Pearl Street Station ก็คือบ้านของจอห์นเพียร์พองมอร์แกนนายธนาคารผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลกใบนี้ครับ ตอนนั้นระบบการจ่ายไฟฟ้าของเขาใช้ระบบไฟฟ้ากระแสตรงหรือว่า DC นะครับ ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นครับ คนที่เคยเป็นลูกน้องเก่าของเขาที่มีชื่อว่านิโคลาเทสลาเป็นชายอพยพชาวเซอร์เบีย ได้มีการไป tag team นะครับร่วมกันกับจอร์จเวสติงเฮาส์และได้มีการใช้ระบบในการจ่ายไฟฟ้าใหม่ที่เรียกกันนะครับว่าระบบการจ่ายไฟฟ้าแบบ AC หรือว่าไฟฟ้ากระแสสลับ 2 ระบบนี้ตอนนั้นก็เป็นคู่แข่งขันกันแหละครับว่า แล้วระบบใดจะเป็นระบบที่ใช้หลักเลยในการจ่ายไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้า ไปสู่บ้านเรือนประชาชน และก็หน่วยธุรกิจต่างๆ ด้วย ตอนนั้นก็ถือเป็นจุดกำเนิดเลยนะครับของโรงไฟฟ้าสาธารณะแห่งแรกในโลกด้วย ทีนี้มาดูกันเล็กน้อยครับว่าสมัยก่อนครับถ้าเกิดเป็นระบบการจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง มีความหมายว่าการจ่ายกระแสไฟฟ้าไม่สามารถไปได้ไกลนะครับ ทุกๆหัวถนนจะต้องมีโรงไฟฟ้าตั้งอยู่ 1 โรง ถ้าเกิดว่าโลกเป็นแบบนั้นท่านลองคิดดูนะครับท่านไปที่หัวถนนปั๊บท่านไปเจอมุมท่านก็จะต้องเจอโรงไฟฟ้าเนี่ย1โรง แตกต่างกันกับไฟฟ้ากระแสสลับนะครับที่นิโคลาเทสลาคิดให้กับบริษัทของจอร์จเวสติงเฮาส์มีความหมายว่าตั้งโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่แล้ว สามารถส่งกระแสไฟฟ้าได้ไกลนับร้อยกิโลเมตรนั่นเลย และโดยที่ในการประมูลนะครับว่าระบบไฟฟ้าแบบไหนจะสามารถจ่ายไฟฟ้าให้กับงานโคลัมบัสแฟร์ที่ชิคาโกเป็นปีแห่งการฉลองครบรอบ 400 ปี แห่งการค้นพบทวีปอเมริกาของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสปรากฏว่าระบบการจ่ายไฟฟ้าแบบที่เป็นไฟฟ้ากระแสสลับของเทสลาและเวสติงเฮาส์ได้รับชัยชนะ และนั่นก็คือหนึ่งหมุดหมายสำคัญนะครับของโรงไฟฟ้าในการจ่ายไฟฟ้าให้กับสังคม ภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมได้ใช้ต่อไปด้วยครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามองด้วยเลนส์ของโลกยุคนั้น ต้องบอกว่าสิ่งนั้นคือการมีโรงไฟฟ้าและจ่ายไฟฟ้าให้คนได้ใช้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ และถือได้ว่าเป็นหนึ่งหมุดหมายของการพัฒนาโลกแบบก้าวกระโดดนะครับ ครั้งหนึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรม กระบวนการนี้เรียกว่า electrification การทำให้โลกนี้มีพลังไฟฟ้าใช้ ไฟฟ้าตอนนั้นไม่ใช่แค่ทำให้โลกสว่างนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิถีชีวิตคนทั้งเมืองเลย เป็นการเปิดประตูไปสู่การใช้พลังงานเพื่ออุตสาหกรรมอย่างจริงจัง โรงงานต่างๆ จะทำงานง่ายขึ้นแล้วครับ เมืองก็จะมีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่หลายคนจะยกให้ยุคนี้ ถือเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของภาคอุตสาหกรรมยุคใหม่ด้วย ทีนี้ครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น ขอไล่เลียงวิวัฒนาการของโรงไฟฟ้ารูปแบบต่างๆจากอดีตสู่ปัจจุบันด้วยนะครับ เริ่มต้นจากรูปแบบดั้งเดิมที่ยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับหนึ่งในการสร้างพลังงานครับก็คือโรงไฟฟ้าแบบที่เป็นไฮโดรก็คือโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่มีการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรอุปโภคบริโภคจากนั้นครับก็ใช้พลังน้ำนี่แหละครับในการผลิตไฟฟ้าถือว่าเป็นผลพลอยได้จากการระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับอันนี้เราจะได้ยินเวลาที่เราดูแล้วบอกว่าบ้านเรามีโรงไฟฟ้าที่เป็นเขื่อนที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าแบบไฮโดรนี่แหละครับ ถัดมาครับเป็นโรงไฟฟ้าแบบที่ใช้พลังงานฟอสซิล บางคนอย่างที่บอกไม่ทราบว่าไฟฟ้าที่ส่องสว่างแบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะดูคอนเทนต์กันได้แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกอย่างล้วนแต่มีสารตั้งต้นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็คือใช้พลังน้ำอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งถือว่าเป็น generation ถัดมาก็คือการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นพลังงานฟอสซิลเช่นอะไรบ้างครับเช่นการใช้ถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้ากล่าวคือใช้ความร้อนครับในการเผา ฟอสซิลแบบนี้เช่นถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติพอออกมาเป็นความร้อนก็ดึงออกมากลายเป็นพลังงานไฟฟ้าอันนั้นก็จะเป็นโรงไฟฟ้าแบบที่เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินใช้น้ำมันใช้ก๊าซธรรมชาติครับ ข้อดีของโรงไฟฟ้าพลังงานฟอสซิลแบบนี้คือสามารถผลิตไฟฟ้าได้ปริมาณมากมายมหาศาลครับสามารถเดินเครื่องได้อย่างมีเสถียรภาพสูงนะครับ24 ชั่วโมงตลอด 365 วันไปเลยยกเว้นวันหยุดเดินเครื่องเพื่อที่จะ maintenance บำรุงรักษาทั้งนี้เพื่อเป็นการรองรับการใช้ไฟฟ้าของแต่ละประเทศแต่ละประเทศได้อย่างมั่นคงโดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมครับเพราะไฟตกไฟดับสร้างความเสียหายให้กับกระบวนการผลิตกระบวนการอุตสาหกรรมไม่น้อยทีเดียวครับ นอกจากนี้ครับเชื้อเพลิงที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติ ก็จะต้องมีระบบขนส่งและการกระจายที่พัฒนามาอย่างยาวนานนะครับก็เลยทำให้วัตถุดิบที่หาง่ายต้นทุนต่อหน่วยไม่สูงนักถ้าเทียบกันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ผลที่ตามมาครับ ถ้าเกิดว่าเรามีโรงไฟฟ้าแบบนี้ก็สามารถบริหารจัดการระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงตรงนี้สำคัญนะครับเพราะเรามีแหล่งพลังงานที่มั่นคงมีระบบการที่จะลำเลียงสิ่งเหล่านี้ไปยังโรงผลิตไฟฟ้าได้ก็สามารถทำให้ระบบไฟฟ้านั้นมีเสถียรภาพได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ตรงนี้ครับต้องดูแล3ฟันเฟืองให้มีประสิทธิภาพกล่าวคือแหล่งเชื้อเพลิงที่เพียงพอก่อนโรงไฟฟ้าที่พร้อมเดินเครื่องและถัดมาคือระบบส่งไฟฟ้าที่ครอบคลุมและก็ทั่วถึงไปด้วยสิ่งที่สำคัญครับก็คือเรื่องของ know how ก็คือองค์ความรู้ที่มีการสั่งสมกันมานานทำให้เทคโนโลยีองค์ความรู้การซ่อมบำรุงไปจนกระทั่งถึงการบริหารจัดการนั้นครบลูปครบวงจรและมีมาตรฐานด้วย ตัวอย่างในระดับโลกครับเช่นโรงไฟฟ้านะครับเฮคินันในประเทศญี่ปุ่นเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับกำลังการผลิตรวมเนี่ย 4,100 เมกะวัตต์ถือเป็นนะครับกำลังหลักของระบบไฟฟ้าญี่ปุ่นยุคอุตสาหกรรมเฟื่องฟูเวลาที่เราได้ยินหน่วยไฟฟ้านะครับเป็นวัตต์ขออนุญาตนิดหนึ่งครับเพราะเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับเราจะได้ยินเป็นวัตต์ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าถัดมาจะเป็นกิโลวัตต์ เมกะวัตต์ กิกะวัตต์ แต่ละวัตต์เป็นแบบนี้ครับ 1 กิโลวัตต์ก็คือเพิ่มศูนย์ไป 3 ตัวก็คือ1,000 วัตต์ครับ เมกะวัตต์ก็คือเพิ่มศูนย์ไปอีก 3 ตัวเป็น0 6 ตัวเป็นล้านวัตต์ถ้าเกิดว่าเป็นกิกะวัตต์อันนี้ก็คือพันล้านวัตต์เพราะเพิ่มศูนย์ไปอีก 3 ตัวในอนาคตอาจจะได้เห็นนะครับเทราวัตต์คือมากไปกว่านั้นอีกก็คือล้านล้านวัตต์เวลาเราฟังครับว่าประเทศไทยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าเท่าไหร่โรงไฟฟ้ามีกำลังการผลิตเท่าไหร่เราจะได้สามารถพอเข้าใจได้นะครับว่าหน่วยที่ออกมานั้นเป็นเท่าไหร่สำหรับกำลังการผลิตไฟฟ้าของบ้านเราอยู่ที่ 52,000 เมกะวัตต์ก็คือ 52,000 ล้านวัตต์นั่นเองนะครับ มาดูบ้านเรากันเองบ้างครับบ้านเราก็จะมีโรงไฟฟ้าที่เราได้ยินกันบ่อยมากเลยคือโรงไฟฟ้าแม่เมาะครับตรงนั้นใช้พลังงานจากถ่านหินโรงไฟฟ้าบางปะกงใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยแล้วครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้ย้อนกลับไปดูนะครับซีรีส์นี้เลยแต่ว่าเป็น episode ที่1ครับอย่างไรก็ตามครับเหรียญมี2ด้านครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงด้านดีไปแล้วแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเลยโรงไฟฟ้าประเภทนี้ก็คือพลังงานฟอสซิลก่อให้เกิดผลกระทบแน่นอนด้านสิ่งแวดล้อมครับโดยเฉพาะยิ่งการเผาไหม้ฟอสซิลเพื่อที่จะดึงความร้อนออกมาเป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งตรงนั้นเองก็จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า CO2 ออกมาเป็นสาเหตุหลักของโลกร้อนนั่นเองครับ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งครับก็คือโรงไฟฟ้าประเภทนี้ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากซึ่งตรงนี้สวนทางกันกับปริมาณสำรองที่มีอยู่ในโลกไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรด้านถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันที่นับวันยิ่งจะมีปริมาณน้อยลงไปเรื่อยๆครับ สิ่งเหล่านี้เองก็เลยเป็นผลทำให้เราต้องมีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ในการผลิตไฟฟ้า และในตอนนี้ครับโลกยุคปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีไฟฟ้าใช้เพียงพอนะครับแต่ไฟฟ้านั้นจะต้องมีที่มาที่สะอาดด้วยเพราะโลกใบนี้หันมาใช้พลังงานสะอาดและหันมาใช้พลังงานหมุนเวียนเพราะว่ามันเป็นมิตรต่อโลกมากขึ้นนั่นเองครับ โรงไฟฟ้าประเภทถัดมาครับก็คือโรงไฟฟ้าประเภทพลังงานหมุนเวียนหรือว่า renewable energy หรือว่า RE ครับ พลังงานพวกนี้ก็จะมาจากแหล่งธรรมชาติเช่นน้ำลมแสงแดดจุดขายของเขาครับก็คือเรื่องของความสะอาดครับแต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดก็คือความสามารถในการผลิตเนี่ยไม่เสถียรครับ มีความผันผวนสูงเพราะว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกนั่นเองครับถ้าลองคิดดูถ้าวันไหนฝนตก เราก็จะไม่มีแสงแดดในการที่จะผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์แบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องของเสถียรภาพทางพลังงานก็อาจจะไม่สูงเท่ากับพลังงานที่มาจากฟอสซิล ในระดับโลกครับโรงไฟฟ้าประเภทนี้ถือว่ามีการใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยมานานแล้ว ตัวอย่างเด่นๆเช่นเขื่อน Three Gorges ในประเทศจีนหรือว่าเขื่อนซันเฉีย ที่ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับกำลังการผลิตมากกว่า 22,500 เมกะวัตต์เกือบจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับของกำลังการผลิตของประเทศไทยขณะที่ในยุโรปหลายประเทศเองมีแหล่งผลิตไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ควบคู่กันไปครับกับการใช้โรงไฟฟ้าฟอสซิลแบบดั้งเดิมทีนี้มาดูบ้านเรากันบ้างครับก่อนหน้านี้ใน episode ที่ 2 เราเคยเล่าถึงโรงไฟฟ้าประเภทนี้ไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับโรงไฟฟ้าแบบไฮบริด ที่ใช้ทั้งแสงอาทิตย์และก็พลังน้ำเนี่ยร่วมกัน นอกจากนี้ครับยังมีการใช้พลังงานลมและโรงไฟฟ้าชีวมวลมากขึ้นในประเทศไทย เช่น โรงไฟฟ้าชีวมวลที่สุราษฎร์ธานี กังหันลมผลิตไฟฟ้าที่นครราชสีมาแบบนี้เป็นต้น ทีนี้มาถึงประเภทสุดท้ายกันบ้างครับ ก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Nuclear Power Plant ปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเรายังไม่มีโรงไฟฟ้าประเภทนี้นะครับ แต่ถ้าไปดูในระดับโลกนะครับ พบว่ามีการบุกเบิกและมีการใช้งานจริงมาแล้วมากกว่า 70 ปีด้วยกันเลย โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกของโลกมีชื่อว่า Obninsk Nuclear Power Plant อันนี้อยู่ที่ประเทศรัสเซียครับ สมัยที่ยังเป็นสหภาพโซเวียต เปิดใช้กันมาเนี่ยก็คือ 9 ปีหลังการจบลงของสงครามโลกครั้งที่ 2 กล่าวคือเริ่มใช้ในปี 1954 ครับ อังกฤษเรามีไหม มีครับ อังกฤษมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เปิดขึ้นมาในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็คือโรงไฟฟ้าที่มีชื่อว่า Calder Hall เปิดทำการในปี 1956 นะครับ ซึ่งตอนนั้นพระราชินีเอลิซาเบธที่ 2 ก็ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในการเปิดโรงไฟฟ้า Calder Hall แห่งนี้ด้วย ข้ามมาฝั่งเอเชียกันบ้างครับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใกล้กับประเทศไทยมากที่สุด ก็คือที่จีนครับ ถัดออกไปหน่อยก็คือญี่ปุ่น ถัดจากนั้นก็เป็นเกาหลีใต้แหละครับ ที่นี่จุดเด่นของโรงไฟฟ้าประเภทนี้ คือความเสถียรในการผลิตไฟฟ้า ไม่ปล่อย CO2 หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันมีข้อห่วงกังวลตรงนี้ครับ คือเรื่องของความปลอดภัย และการจัดการกากกัมมันตรังสีในระยะยาว ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ เมื่อสักครู่เราบอกว่าไฟฟ้าเองเนี่ยมีสารตั้งต้น สารตั้งต้นก่อนหน้านี้ก็จะมีพลังน้ำ มีเรื่องของถ่านหิน น้ำมันก๊าซธรรมชาติ ส่วนสารตั้งต้นของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็คือสารกัมมันตรังสี เช่นกรณีของยูเรเนียมแบบนี้เป็นต้น แต่พอมีการใช้ทำปฏิกิริยาไปแล้ว บางทีตอนจบครับจะมีเรื่องของกากกัมมันตรังสี อันนี้เป็นเรื่องของข้อห่วงกังวลในด้านความปลอดภัย และเรื่องการจัดการให้มีความยั่งยืนในระยะยาว ดังนั้นจะเห็นได้นะครับจากภาพที่เราวาดเอาไว้ตรงนี้ โรงไฟฟ้าแต่ละแบบก็มีจุดเด่นและข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป ทั้งเรื่องของความมั่นคงเสถียรภาพ ปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้ รวมถึงเรื่องของผลกระทบที่จะมีต่อสิ่งแวดล้อม การเลือกใช้โรงไฟฟ้าแบบไหน คือประเด็นที่สังคมครับจำเป็นต้องมีการชั่งน้ำหนักให้ดี ระหว่างปริมาณความต้องการในการใช้ไฟฟ้า กับสิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องดูแลรักษา มาถึงตรงนี้ครับ ขออนุญาตที่จะไปซูมลงไปนะครับ ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ตอนนี้หลายคนอาจจะมีเครื่องหมายคำถามนะครับ question mark ตัวใหญ่ๆ ตั้งแต่เรื่องของตัวการก่อสร้าง ผลกระทบที่จะมีต่อสิ่งแวดล้อม ประสิทธิภาพถ้าไปเทียบกันกับโรงไฟฟ้าชนิดอื่น และที่สำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับ ในแง่ประวัติศาสตร์ ถ้าเราพูดถึงคำว่านิวเคลียร์อันนี้เอาบริบทเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องของการศึกษาเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์เนี่ยมันเริ่มต้นมาประมาณสักประมาณ100 กว่าปี เริ่มต้นตั้งแต่องรีแบคแคเรลถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ เพราะเรามีซีรีส์ที่ว่าถึงเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ไปก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนั้นครับ เราก็จะได้ยินเพิ่มเติมใหม่คำหนึ่งบอกว่าสารกัมมันตรังสีพวกนี้เนี่ย สามารถกลายมาเป็นสารตั้งต้นของอาวุธก็คืออาวุธนิวเคลียร์ที่ทรงพลานุภาพที่มันใหญ่หลวงซึ่งในปัจจุบันหลายคนจะมีภาพจำแบบนั้นกันอยู่ว่าเอาไปผลิตอาวุธที่มีแสนยานุภาพพลานุภาพสูงได้แต่ทีนี้ครับหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงครับเราได้เห็นการใช้นิวเคลียร์ในมิติใหม่ จากอาวุธที่ถือว่ามีอำนาจการทำลายล้างสูงสู่แหล่งพลังงานที่ทรงประสิทธิภาพเราจะพบการเติบโตของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในทั่วทุกมุมโลกโดยเฉพาะยิ่งครับประเทศที่มีระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสูงสหรัฐอเมริกาเองก็ดีฝรั่งเศสเองที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเจ้าแห่งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เองก็ดีทีนี้พลังงานนิวเคลียร์ในแง่ของการผลิตไฟฟ้าครับเริ่มต้นจากการพัฒนาวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานก็คือฟิสิกส์นิวเคลียร์โดยทีมของเอนริโก เฟร์มีนักฟิสิกส์ชาวอิตาเลียนจำได้ไหมครับเราเคยพูดถึงชื่อเขานะครับ ในช่วงที่เป็น episode ในเรื่องของโอเพนไฮเมอร์ว่าตัวเขาครับคือคนที่สามารถที่จะทำปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันให้เกิดขึ้นจริงในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูได้เป็นคนแรกของโลกเอนริโก เฟร์มีครับ สำหรับเอนริโก เฟร์มีนี้เนี่ย ทำเครื่องปฏิกรณ์นะครับปรมาณูเรื่องของการทำปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันได้เป็นครั้งแรกกับเตาปฏิกรณ์ที่มีชื่อว่า Chicago Pile 1 ในสหรัฐอเมริกาครับในช่วงก่อนการจบลงของสงครามโลกครั้งที่ 2 คือในปี 1942 จุดนี้เองครับถือเป็นครั้งแรกที่มนุษย์ควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์ได้แล้วนะครับถ้าใครไปชมภาพยนตร์เรื่องโอเพนไฮเมอร์จะมีอยู่ช่วงนึงครับที่โอเพนไฮเมอร์ไปเจอกับเอนริโก เฟร์มีอยู่ในสเวตเตอร์สีเขียวและเฟร์มีก็ทักทายบอกว่า Buongiorno come stai นั่นแหละครับเอนริโก เฟร์มีบุคคลผู้ให้กำเนิดเตาปฏิกรณ์ปรมาณูที่ใช้ได้จริงเป็นครั้งแรกชิคาโก Pile 1 1942 ครับ ในช่วงแรกเริ่มอย่างที่ทราบกันดีครับตัวพลังงานนี้ถูกนำไปใช้ในทางการทหารครับเช่นการผลิตระเบิดปรมาณูในสงครามโลกครั้งที่2แต่ทีนี้ครับหลังสงครามโลกนักฟิสิกส์นิวเคลียร์นักวิทยาศาสตร์รวมถึงรัฐบาลของหลายๆประเทศเริ่มต้นหันมาคิดค้นวิธีการนำพลังงานมหาศาลนะครับมาใช้อย่างสันติ ภายในไม่กี่ปีหลังจากนั้นครับสหรัฐอเมริกาสร้างเครื่องปฏิกรณ์ Graphite X10 ได้สำเร็จในปี 1943 ที่โอ๊กริดจ์ที่มลรัฐเทนเนสซีเพื่อทดลองการผลิตไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับ การทดลองผลิตไฟฟ้าด้วยเตาปฏิกรณ์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับที่ EBR1 Experimental Breeder Reactor 1 EBR1 ที่รัฐไอดาโฮสหรัฐอเมริกาเหมือนกันครับมีการเดินเครื่องและป้อนไฟฟ้าให้กับหลอดไฟฟ้า4ดวงนะครับอันนี้ในวันที่ 20 ธันวาคม 1951 อันนี้ 6 ปีหลังการจบลงของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับหลายประเทศในยุโรปรวมถึงที่สหภาพโซเวียตเริ่มต้นพัฒนาเทคโนโลยีปฏิกรณ์ของตัวเองโดยการนำเอาแนวคิดการผลิตไฟฟ้าเพื่อชุมชนเข้าไปใช้รวมถึงการพัฒนาเพื่อเอาไปใช้กับเรือดำน้ำและยานพาหนะทางทหารที่ต้องการพลังงานแบบต่อเนื่องตรงนี้นิดนึงนะครับท่านอาจจะงงทำไมเรือดำน้ำต้องมี เตาปฏิกรณ์สาเหตุเพราะว่าพลังงานที่ใช้ที่สุดในเรือดำน้ำก็คือการที่จะต้องไปปั่นออกซิเจนไงครับและถ้าเกิดว่าขนเป็นตัวน้ำมันดีเซลเข้าไปขนเป็นก๊าซธรรมชาติเข้าไปจะทำให้เรือดำน้ำเนี่ยมีน้ำหนักที่หนักกว่าปกติเพราะเรือดำน้ำที่ดีคือเรือดำน้ำที่อยู่ใต้น้ำได้นานมากในขณะที่พลังงานนิวเคลียร์น่ะมีน้ำหนักเบากว่าถ้าเทียบกันกับการขนน้ำมันเนี่ยลงไปที่ใต้พื้นน้ำนั่นเองทีนี้จุดเปลี่ยนสำคัญของการบุกเบิกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คือ 27 มิถุนายน 1954 ครับ เมื่อโรงไฟฟ้าในสหภาพโซเวียตก็คือ Obninsk Nuclear Power Plant ที่เมือง Obninsk สหภาพโซเวียตซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่รัสเซียนี้เนี่ยเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการก็ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกของโลกครับที่จ่ายไฟให้กับโครงข่ายไฟฟ้าชนบทและเมืองเนี่ยโดยตรง ถัดจากนั้นครับราว 2 ปีอย่างที่บอกอันนั้นเป็นคราวของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษละโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คอลเดอร์ฮอลล์เกิดขึ้นนะครับ มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ 1956 ถือเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์พาณิชย์แห่งแรกในอังกฤษใช้เทคโนโลยีที่เรียกกันว่า Magnox ระบายความร้อนด้วยก๊าซครับแล้วก็กลายมาเป็นต้นแบบให้เครื่องปฏิกรณ์ในอังกฤษและก็ฝรั่งเศสตามมา หลังจากนั้นครับเริ่มมีการพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์สำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อเอาไปใช้งานจริงในหลายประเทศทั่วโลก แบ่งคร่าวๆได้4 generation ครับเอา generation ที่ 1 กันก่อนเป็นรุ่นบุกเบิกครับเพื่อการทดลองและพัฒนาเทคโนโลยีพื้นฐานยังไม่มุ่งเน้นการผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ช่วงนั้นก็ตั้งแต่ปีทศวรรษ 50 ถึง 60 ครับ generation ที่ 2 ครับ อันนี้อยู่ในช่วงของทศวรรษ 60 ถึง 90 เพื่อเป็นการพัฒนาการใช้ผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์มีมาตรฐานความปลอดภัยและประสิทธิภาพที่สูงขึ้นเช่นเครื่องปฏิกรณ์แบบ PWR Pressurized Water Reactor และก็ BWR Boiling Water Reactor อันนี้ทศวรรษ 60 70 80 และ 90 ครับ ถัดมาเป็น generation ที่ 3 บางคนก็เรียกว่า 3 บวกก็ได้ อันนี้ตั้งแต่ทศวรรษ 90 เป็นต้นมาเลย เพิ่มระบบความปลอดภัยแบบ passive safety ไม่ต้องใช้พลังงานภายนอกควบคุมนะครับ เช่นพลังงานไฟฟ้า อายุการใช้งานที่จะยาวนานละ 60 ปี ประสิทธิภาพเชื้อเพลิงเนี่ยสูง อันนี้ใช้กันมาอย่างที่บอก ทศวรรษ 90 เป็นต้นมา ถัดมาเป็น generation ที่ 4 ครับ เป็นเทคโนโลยีอนาคต มุ่งเน้นความปลอดภัยสูงสุด เพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง การลดกากกัมมันตรังสี การเพิ่มความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ยิ่งขึ้น เช่น breeder reactor molten salt reactor และอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะก็คือ SMR Small Modular Reactor แบบต่างๆ ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันคืออะไรนะครับ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วโลกเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากเลย ตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 ดังที่ไล่เลียงมา แต่ว่าระหว่างทางเองก็มีความท้าทายครับ เช่นการเกิดอุบัติเหตุ เช่นที่เชอร์โนบิลนะครับ ตอนนั้นซึ่งถือว่าเป็นมณฑลยูเครน ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตในปี 1986 ถัดมาครับก็คือปี 2011 หรือว่า 2500 นะครับ 54 ก็คือที่ฟูกุชิมะไดอิจิที่ตอนนั้นครับนำไปสู่การปรับปรุงการออกแบบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพื่อป้องกันปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตก็เลยทำให้โรงไฟฟ้าเนี่ยเกิดความปลอดภัยมากขึ้นเป็นลำดับรวมถึงกฎหมายด้านความปลอดภัยที่เข้มงวดยิ่งขึ้นในเวลาต่อมาครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนอาจจะรู้สึกนะครับว่าพลังงานนิวเคลียร์ไม่ว่ามันจะมองมุมไหนมันก็ไม่น่าไว้วางใจอยู่ดีนี่แหละครับซึ่งตรงนั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับเพราะว่าบทเรียนที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันสร้างบาดแผลให้กับคนเนี่ยนับแสนนับล้านอย่างไรก็ตามครับในแง่ของการนำมาผลิตไฟฟ้าปัญหาหลักที่ทุกวันนี้ยังคงเถียงกันอยู่ก็คือเรื่องความปลอดภัย การจัดการกับกากกัมมันตรังสีและที่สำคัญที่สุดครับก็คือการให้ความรู้และความเข้าใจกับคนในสังคมสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับก็คือทุกวันนี้เทคโนโลยีกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าในปัจจุบันนี้เรามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เจเนอเรชันใหม่ที่เรียกกันอย่างที่เมื่อสักครู่บอกครับ SMR Small Modular Reactor ที่ออกแบบให้ปลอดภัยขึ้นสำคัญมากชื่อมันก็บอกว่า small นะครับก็จะมีขนาดเล็กลงวางในพื้นที่จำกัดได้ซึ่งตรงนี้เองครับเหมาะกับประเทศที่ต้องการเสถียรภาพทางพลังงานโดยไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ นี่คือจิ๊กซอว์ตัวใหม่นะครับที่หลายประเทศเห็นตรงกันครับว่ามันคือแหล่งผลิตไฟฟ้าแห่งอนาคตอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของวิวัฒนาการโรงไฟฟ้าจากยุคแรกครับที่มีการใช้พลังงานฟอสซิลสู่ยุคใหม่ที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ ในตอนหน้าครับซึ่งเป็นตอนจบนะครับเราจะพาไปเจาะลึกในส่วนของโรงไฟฟ้า SMR Small Modular Reactor ว่าทำไมทั่วโลกกำลังสนใจและประเทศไทยนั้นจะมีที่ทางในเกมนี้อย่างไรครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.